อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรอฟิลอันบิยาอิวัลมุรสลีน ซัยยิดินาวะเมาลานามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมัอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัลลอฮุมอินนานะอูซุบิกะมินอิลมินลายันฟะวะมินกัลบินลายัคชะวะมินนัฟซินลาตัชบะ วะมินดาวะตินลายุสตะยาบุละฮา อัลลอฮุมอินนะกะอะฟูอุนกะรีมุนฮะลีมุนตุฮิบบุลอัฟฟะฟะฟุอันนะ ขอความสุขความเมตตากรุณาปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ประสบกับผู้ชมรายการเสียงมลายูกับอบูเตาอัมที่รักและเคารพทุกๆท่าน อีดมุบารอกครับกุลอามินวะอันตุมบิค็อยรตะกับบัลลอฮุมินนาวะมินกุมนะครับนี่คือคำกล่าวเวลาเจอกันเป็นการอวยพรนะ ขออัลลอฮ์ได้โปรดตอบรับตะกับบัลลอฮุมินนาจากสิ่งที่เราทำไปแล้วมินนาจากพวกเราวะมินกุมและจากท่าน เราก็ตะกับบัลลอฮุมินนา นะว่าตอบรับการที่เราได้พบเจอกันหรือภาษาอาหรับเขาก็จะกล่าวคำว่ากุลอามเมนวะอันตุมบิค็อยก็มีเหมือนกัน เรียกเป็นว่าของดีๆเราอวยพรให้กันในวันอีดนั้นวันอีดคือวันรื่นเริง อีด มีหลายอย่างด้วยกันทัศนะอุลามะวันอีดถือว่าวันที่เราได้รับชัยชนะ เช่นวันซึ่งที่เราได้ผ่านสะพานซิรอตันมุสตะกีม นั่นก็คือวันอีดวันที่เราฟื้นคืนชีพจากกุโบร์ ก็วันอีดวันที่เราเข้าสู่สวงสวรรค์ก็คือวันอีด นั้นความหมายวันอีดนะครับมันมีหลายทัศนะด้วยกันแต่ว่าอีดในวันนี้ก็คือสิ่งซึ่งที่เราท่านทั้งหลายเฉลิมฉลอง เนื่องจากบรรยากาศที่เราได้อะไรถือศีลอดและได้ทำอามัลต่างๆ จากไม่ว่าจะเป็นสุนัตในเรื่องของการอ่านกุรอานการซิกเกต อัลฮัมดุลิลละห์ขออัลเลาะห์ได้โปรดตอบรับและก็ที่สำคัญก็คือขอให้เราได้สัมผัสกับรอมฎอนอาดีดะห์ ปีแล้วปีเล่านะ ไม่ใช่แค่ปีนี้อย่างเดียวปีต่อๆไปอีกขอดุอา ให้ได้ทำอามัลอิบาดะห์และท่านพี่น้องผู้ชมนะครับเราจะดูได้เลยละบรรยากาศพรุ่งนี้จะก่อยอ่อยเลย นะเวลา มากระเร็บแล้วเนี่ยดูสภาพแล้วอัลลอฮ์บะแชบะแชเลยนะเพราะว่าอะไร ไปหมดแล้วนะทั้งเดือนเลยอามันอิบาดะห์ที่ว่ามักฟิรุฮูนะอิตกุนมีนันนาตนี่ไม่มีแล้วบรรยากาศแบบนี้แล้วก็ชัยฏอนถูกล่ำก็ไม่มีแล้วนะเขาเนี่ยเพ่นพ่านละทั้งตัวใหญ่ตัวเล็กเลยละชัยฏอนออกกันเพ่นพ่านเลยนะครับ นั้นในบรรยากาศวันนี้อีดนะในค่ำคืนนี้ก็ สิ่งที่เป็นสุนัต นะก็คืออะไร ให้ตัดเล็บนะพรุ่งนี้เช้าตัดเล็บสุนัตให้อะไรหนวดเนิดอะไรเนี่ยให้เล็มให้สวยตัดผมนะเพราะว่าตอนนี้เราก็ดูสภาพกันแล้วกัน คืนนี้เริ่มสตาร์ทนั่นก็คือสองยามแล้ว นะนอนดึกมันอ่านนู่นอ่านนี่อย่าลืมนะครับคืนนี้ดูอามุสลายับดูอาฉมังห้าคืนที่ดูอาอัลลอฮ์ตอบรับการขอดูอาตอบรับคืนนิชฟูชาบานคืนวันอีดคืนวันศุกร์ อีดินฟิตรีอีดินอัฎฮาคืนนี้อย่าให้พลาดกันนะครับก็คือเหมือนเดิม นอนให้ดึกและอยู่กับซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัรลาฮาวลาวะลากุวะตะ อัสตัฆฟิรุลลอฮ์นะซีว่าเยอะๆสักร้อยร้อยหนึ่งว่ามาเยอะแล้วนะอับดุลนะว่าเท่าไหร่หมื่นหนึ่งอืมที่ผมพูดแหละให้มันตายคาคัสแบะไปเลยนะ อยู่ให้ดึกนะเดี๋ยวกี้เราได้ละหมาดอิชากันแล้วนะในครอบครัวผม แล้วก็เดี๋ยวซุโบฮ์ตื่นมาละหมาดพร้อมกันอีก แล้วก็ว่าซิกเกตเยอะๆคืนนี้นอนให้ดึกนะนะอย่าตั้งป้อมนะเล่นอ่านกุรอานอะไรให้เยอะนะ โอเคไหม โอเค วันนี้หลานๆมาฟังด้วยนะ อยู่ในห้อง แล้วก็อาบน้ำสุนัตว่าไงพอน้ำโดนพรุ่งนี้คืนนี้อาบตั้งแต่สองยามถ้าไม่สะดวกก็เอาตอนเช้าเลยแปรงฟันก็อาบน้ำ ตอนเช้าข้าพเจ้าอาบน้ำสุนัตอีดินฟิตรีพ่อเราตาลาเนียดนะครับเนียดคือนึกในใจ ข้าพเจ้าอาบน้ำพอน้ำโดนก็เนียดข้าพเจ้าอาบน้ำสุนัตอีดินฟิตรีพ่อเราตาลาแล้วก็จับลูกอาบด้วย นะบงยงบงยีจับอาบหมดนะมะโต๊ะเราที่นอนใส่สายเช็ดตัวซะเพราะเนื่องจากบรรยากาศวันอีดเดี๋ยวลูกหลานมาเยี่ยมคนนู้นก็จูบคนนี้ก็กอดคือสุนนะห์วันอีด และบรรยากาศคืนนี้ก็ให้เราอะไรไซยินูอายาดะกุมบิตักบีร ท่านนบีได้กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงประดับประดาวันอีดโดยการกล่าวตักบีรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัร ลา อิลาฮะอิลลัลลอฮุอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮุอักบัรวะลิลลาฮิลฮัมว่าแค่นี้แหละ อาจจะมีเสียงทำนองไม่มีว่าบ้าแบบนี้ก็แล้วกันว่าไปเถอะนะ แล้วก็ซอดกวาดาวานะซอรอับดะเนี่ยเราไม่ใช่โต๊ะครูเนี่ยแล้วเรานานๆว่าทิ้งไม่ต้องใส่หรอกอัลลอฮุอักบัรเห็นไหมเราเป็นแม่บ้านรีดเสื้อไปอัลลอฮุอักบัรทำกับข้าวเห็นไหมแกงมัสมั่นแกงเขียวหวานสับไก่ไปอัลลอฮุอักบัรอัลลอฮ์สับไปด้วยโมโหไปด้วยป่านนี้บางทียังไม่มาเลยนะเดี๋ยวมาจะสับแบบไก่นะว่าไปนะนี่คือส่วนหนึ่งว่าให้มันชุ่มฉ่ำกันวะลิตุกับบิรุลลอฮะอะลามาและพอพรุ่งนี้พอบางทีตักเบตที่บ้าน อัลลอฮุอักบัรตักเบตละหมาดอัลลอฮ์ตักเบตนี้หมดแล้วนะเขาเรียกตักเบตมุรซันแต่ตักเบตมุกอยัดเนี่ยก็คือหลังจากว่าห้าห้าเวลาละหมาดใช่ไหมหลังวันอีด นี่คืออีดออกข้าวอีดออกบวชก็คือไปแจกข้าวนะเราจะเห็นลูกๆเห็นไหมจะเห็นย่อเราเดินไปแจกข้าวนี่คืนนี้แจกซะนะแล้วก็พรุ่งนี้เช้าไม่ต้องไปยุ่งมาแล้วนะคืนนี้ไปแจกซะ นะสมัยก่อนที่ผมบอกว่าอาบละหมาดเช้าเพราะว่าอะไรมัวแต่แจกข้าวเช้า ไม่ต้องแล้วเขาแจกกันเดี๋ยวนี้ตั้งแต่ค่ำยี่สิบเจ็ดเขาก็แจกกันแล้ว แล้วก็พออาบน้ำเสร็จก็แต่งกายให้สวยงาม ไม่มีชุดใหม่ก็ชุดเก่งอะนะชุดที่ซักและสะอาดเราชอบใส่ก็ใส่นะบางทัศนะบอกวันอีดก็ยังให้ใส่สีสี นะส่วนวันศุกร์ก็ให้ใส่สีขาวว่ากันไปนะแล้วให้ไปทางนึงกลับทางนึงอันนี้จะไปไหนอีดนี้ไม่ได้ไปไหนก็ละหมาดที่บ้าน ก็อยู่บนบ้านนั่นแหละนะแล้วก็ขอมาอัพกันเยอะๆคนในครอบครัวนะลูกแม่อะไรพ่อสามีภรรยาเห็นไหมแล้วก็คนที่เป็นลูกพยายามกูจุบหน้าผากพ่อนะ ดีมากนะคนที่จูบกูจุบหน้าผากพ่อเนี่ยคนเป็นลูกนะมันจะป้องกันไฟนรกในวันนู้น นะขอมาอัพกันเยอะๆนะก็เลยก็ขอมาอัพลูกเต้าอะไรเงี้ยแล้วก็ลูกเมียก็ขอมาอัพกันก่อนก่อนที่จะไปขอกับคนอื่นและในวันนี้พรุ่งนี้ให้ใจดีต่อครอบครัวเห็นไหมให้ ลูกเต้าจะกินอะไรให้พิเศษนะพาไปซื้อซาลาบี้เห็นไหม ให้พิเศษให้แจกตังคนเป็นโต๊ะเป็นกีน่ะนะผมเคยพูดอยู่เรื่อยนะพยายามดูตังแรกไว้ไม่ใช่นับตะหลานกี่คนแล้วโต๊ะแบบนี้ไม่ไหวนะไม่น่าอยู่นานเลยนะควรจะดูว่าเออหลานมาแจกตังไปคนละห้าสิบคนละร้อยนะแจกไปคนที่มีตังคนที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็คนที่อะไร คนที่ปาเกตมิสเกนเราก็อะไรดูแลพวกเขาด้วยนะไม่ใช่เฉพาะดูพวกเรานามสกุลเราดาราฉายอย่างเดียวไม่ใช่ นะ ละหมาดอีดก็บอกมาแล้วนะครับเมื่อวานนะใช่ไหมหมัดก็เนียดข้าพเจ้าละหมาดสุนัตอีดินฟิตรีเป็นอิหมัมถ้าเราเป็นผู้นำ คนที่เป็นมะมุมข้าพเจ้าละหมาดสุนัตอีดินฟิตรีเป็นมะมุมอัลลอฮุอักบัรยกมือพออัลลอฮุอักบัรก็อัลลอฮุอักบัรกะบีรอนี่เขาเรียกตักบีรอตุนอิหราม ทำไม่ได้ก็เฉยไว้หลังจากนั้นก็อัลลอฮุอักบัร ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาห์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุอักบัร นะอิหม่ามกอซาลีบอกให้ใส่ลาฮาวลาวะลากุวะไปด้วย ตักบีรที่สองอัลลอฮุอักบัรซุบฮานัลลอฮ์ว่าไม่ได้ไม่ต้องว่า เจ็ดตักบีรแต่หกอันรอกาตที่สองห้าตักบีรแต่สี่อัน นะครับแล้วเราเป็นอิหม่ามเองก็มือใหม่ก็อะไร อันฮัมดูกุนยาซอแล้วใช้ได้อันฮัมดูกุนวัลลอฮ์ ไปซับบิฮิดเดี๋ยวก็วนอยู่นั่นแหละไม่ต้องเอาง่ายๆนะเสร็จแล้วก็ไม่มีตักเบรละดุอาเลย แล้วก็หลังจากนั้นก็มาอัพกันแล้วก็พาไปกูโบไปเยี่ยม นะไปกูโบได้ไหมวันอีดได้นะครับใครที่ไม่สะดวกก็ยังไม่ต้องไป เพราะว่าเขาเปรียบเทียบว่าคนที่อยู่ในกุโบร์เนี่ยเหมือนคนที่ติดคุกเห็นไหมเราได้แต่ถึงสลามไปด้วยสลามไปด้วย คนที่ติดคุกเห็นไหมนะพอเราไปด้วยตนเองไปเยี่ยมเห็นไหมเขาดีใจไหมดีใจนะครับไปเยี่ยมได้ นะนบีเคยห้ามนะให้ตุกุมอันซียารอติกุม นะและหลังจากนั้นนบีในวรรคเดียวกันนะนบีก็บอกพอซูรูฮาให้ไปเยี่ยมเพราะจะได้นึกถึงความตาย นะเรานึกถึงไอ้แม่คนรุ่นเดียวกับเราเนี่ยคนรุ่นเดียวกับผมนี่ไปกุโบแล้วหลายคนแล้ว คนรุ่นเดียวกับผมนี่มาไม่ได้แล้วมาเดินเหินไม่ได้แล้วเราขอบคุณอัลลอฮ์ทำอามันอิบาดะห์ให้เยอะและสิ่งที่สำคัญในคืนนี้ก็ออกข้าวกันซะนะครับถ้าใครที่มีญาติที่จะออกให้อยู่นครอยู่เหนืออยู่ใต้ที่เราจะออกให้เราต้องให้คนรับไว้ก่อนนะครับแล้วก็ใครออกไปให้ น่าจะโทรไปบอกว่าให้ข้าวแล้วก็เอาข้าวไปให้มันไม่ถูกต้องเพราะมันมีอีหยาบมีกอปนมีกอบิดใช่ไหมมัน นะวิชาฟิกเนี่ยมันต้องมีคนรับก่อนนะครับ ก็มีอะไรอีกบรรยากาศนะมีอะไรไหมหมัดสงสัยอะไรมีคำถามอะไรไหม ดุน วันนี้อยู่ครบเลยเนี่ย เงียบเลยมันไง
มีมี
อ่า
อาจารย์ครับละหมาดตัสบีฮ์คืนนี้ดีไหมครับ
โอ้แจ๋วเลยสิเพราะคืนนี้ดูอาฉมัง ตัสแบบอกมาแล้วใช่ไหมทำทำถูกไหมครับ จะให้พูดอีกทีไหมอ่าตัสแบก็คือถ้าทำกลางคืนสองรอกัตให้สลาม นะ ก็พอตักเบตอัลลอฮ์นึกนะครับข้าพเจ้าละหมาดสุนัตตัสบีฮ์ สองรอกัตนะทำคนเดียวนะหรือฮารอสอนุญาตให้บางทีเป็นอิหม่ามได้ แล้วพอตักเบตแล้วอ่านอะไรอันฮัมดูกุนยา แล้วก็ซุบฮานัลลอฮ์วัลฮัมดุลิลลาฮ์วะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์วัลลอฮุสิบห้าครั้ง เฉพาะยืนตรงสิบห้าครั้งนอกนั้นว่าเจ้าของเดิมแล้วก็อย่างละสิบละสิบ ละหมาดตัสบีฮ์ดียังไงอัลลอฮ์อภัยโทษให้ต้องสิบอย่างหนึ่ง บาปที่ตั้งใจบาปที่เปิดเผยบาปเล็กบาปใหญ่นะอัลลอฮ์อภัยโทษให้ทั้งหมด นั่นนบีคุยนั่นอับบาสบอกว่าไงให้ทำในมีรายงานหะดีษบอกว่าอะไรปีละครั้งยังบูเรอายุหนึ่งให้ได้หนึ่งครั้งที่ดีละหมาดทุกวันนะอัลลอฮ์จะอาปนาอภัยโทษให้กับเรา นะ แล้วก็
สลามครับอาจารย์ปูเสื่อรอเลยครับวันนี้
ใคร
วิราวุธ
อัลลอฮ์หายไปไหนมาเนี่ยยังอยู่นะ เนี่ย เอฟ ซี เลยนะเนี่ยดูสิรอมฎอนนั่นหรอวันนี้ผมโทรไปก็อวยพรกันหลายๆคนนะผมบอกว่าบวชเนี่ยก็คืออะไรห้ามกินห้ามดื่มแต่ไม่ได้ห้ามโทรศัพท์นะ <laughs> หัวเราะกันกากเลยก็บางคนก็บอกว่าเกรงใจอาจารย์อะไรอะไรเงี้ยก็โทรคุยกันบ้างนะ วันนี้ก็หลายเจ้าวันอีดไงก็อวยพรกันโทรไปก็อบอุ่นดีนะครับวันนี้ก็ได้มีไปนู่นอะไรอัญญามาลี นะ ในมารีบังกะปิเนี่ยนะ เอฟ ซี เหมือนกันฮัจิกอเซมนะก็ฝากข้าวต้มมัดเอาน้ำพริกมาให้นะแล้วก็เผื่อไปจะไปนครแล้วก็ใครอีกนะ
จระเข้ขบ
ฮานาฟีฮานาฟีนะครับก็ ตอนนี้เขาเปิดไก่โอ่งนะก็เอาก็เอามาให้ด้วยแล้วก็สั่งด้วยก็กินกันไปแล้วนะครับตัวหนึ่งก็อาฮัมดุลิลละ นะก็เล่าสู่กันฟัง จระเข้กบว่าไงชัดเจน
ชัดเจนครับ
ครับผมขอบคุณมาก ภูเก็ต ภูเก็ต
ชัดเจน
ชื่อกระบี่อะไรชัดเจนนคร
สลามค่ะอาจารย์ ผิดพลาดสิ่งใดขอมาอัพด้วย
เช่นกันครับนะอันนี้สำคัญมาก
ใจค่ะ นี่อัสรอนีพุ่มเพชร
นะผมก็เหมือนกันนะครับสิ่งที่พูดแล้วอะไรที่ผิดพลาดก็ทั้งหมดนะทั้งกายวาใจก็มาอัพกันนะลาเฮดดันบาเตนใช่ไหมอับดุลทั้งภายนอกมาลายูว่างั้นนะภายนอกและภายในพวกนี้เจอกันก็เกินเลยมาอัพกันนะพูดกันเยอะๆสลามเกินเลยมาอัพกันนะคนที่สลามกันพวกนี้มีบาปเท่าไหร่เหมือนกับใบไม้แห้ง ที่มีอะไรต่อกันมันจะร่วงหมดเลยเห็นไหมนะแล้วก็บอกด้วยเกินเลยอะไรมาอัพกันนะเกินเลยนะว่า เราขอเขาแล้วเขาขอเราด้วยแล้วเราก็เช่นเดียวขอนายด้วยนะไม่ใช่อืออืออย่างเดียวแล้วก็ของเขาของเราบารณาเลยไม่เอานะ
อยุธยาชัดเจนค่ะ
ไทย
นุช
พุทธฮะ ว่าดังๆสิดุนงาม
นับนับ
ๆตลาดเอี่ยม ชัดเจน
อาจารย์มานับดำหมัดคลองสิบหกชัดเจนครับ
นี่ของสิบหกหายไปเลยนะ
สลามครับอาจารย์อามัดด้วยยีโรนดีสลาม
ครับผม
เสียงภาพชัดเจนไหม สตูลชัดเจนครับ
สตูลใช่ไหม
สตูลชัดเจน
เนี่ย เอฟ ซี ทั้งนั้นแหละเห็นไหม
ครูเตาฟิกโซเฮงตะกอบบรัลลอฮ์มินนาวะมินกุมซอลิฮุลอามาลวะกุลอามินวะอันตะค็อยรุนบิค็อยสลามัตฮารีลา
ตะกอบบอลลอมินามิครับอ่า อ่าฮะฮะฮะก็นี่แหละคือบรรยากาศเราอยู่กันเนี่ยไม่ใช่เฉพาะยาอย่างเดียวนะคนอาหรับเห็นไหมเวลาเขาทำอะไรนิดหน่อยเขาขอดุอาให้กันมีรถใหม่เห็นไหมอันฟีมาบรุกแต่งงานอันฟีมาบรุกขอดุอาพันพันสิ่งที่มีบารอกัตให้กับท่านแล้วก็อามีนอามีนเนี่ยอาหรับก็อยู่แค่ตัดผมใหม่เห็นไหมน่ะเห็นอามัดกับดุลตัดผมใหม่มาอ่านายอีมันเขาก็อันอามันรอขอร้อยท่านมีเนี่ยเขาพูดเราเนี่ยมันไม่ค่อยมีขอดุอากันเท่าไหร่เรานี่พอเจอเนี่ยไอ้นู่นไอ้นี่ว่ากันเป็นแถวเลยนะก็ฝากไว้กันแล้วกันนะครับ
ยาครับ อาจารย์ละหมาดตามออนไลน์ได้ไหมครับรบกวนตอบ
ไม่ได้นะอย่าอย่าพึ่งเลยนะ เอาที่ละหมาดกันเห็นอิหมัมมะมุมกันแล้วกัน นะ
อาจารย์ละหมาดที่ไหนครับพรุ่งนี้
ที่บ้านครับ นะ
มินบุรีชัดเจนครับ
ครับผมขอบคุณมากนะ ก็มีใกล้ๆนะที่ไหนหลายหลายคนก็บอกนะดูประจำแต่ว่าไม่กล้าเผยนะ นะ นิยมราชชัดเจน
นิยมราชชัดเจน
นะครับแอบแอบอยู่เรื่อยนะ ขานี้ไม่ไม่ชอบ นะชอบแอบแอบนะแต่ว่าเป็นฐานใหญ่ของอาบูเตาอัม นะครับ
ขอให้อัลลอฮ์ประทานพรให้กับอบูตาอัมมีริสกีเพิ่มขึ้นมากมาย
อามีน
นัสรานี
อัลลอฮุอักบัร ได้ข่าวว่าเอาแกะใส่แพมเพิร์สไปแล้ว <laughs> แกะแกะกันเลี้ยงส่วนแกะสิเอาแกะเข้าห้องแอร์ด้วยมันก็อร่อยสินะ ฝากกันไว้นะครับขอดูแลสุขภาพกันนะครับ คนในครอบครัวพรุ่งนี้ก็บรรยากาศวันอีดนะครับก็ฝากไว้นะครับกับสิ่งที่เราหมดบรรยากาศอีดแล้วก็สิ่งที่มีชิ้นปลามันชิ้นใหญ่ก็คือการทำกุรบันก็เชื้อเชิญไว้ก่อนนะครับจะได้คนที่อยากจะทำก็รวบรวมตังคนที่มีแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับรวมรวมกันแล้วมาทำกันเพราะปีนี้ไม่ได้ไปฮัจญ์ ก็จะคนที่ยังไม่เคยก็จะได้มาเที่ยวบ้านอาจารย์จะได้มาดูกันนะเพราะว่าบรรยากาศก็ขอให้โควิดมันจากไปเราจะได้มากินอาหารร่วมกันอืมเพราะว่าละหมาดร่วมกันของผมละหมาดที่บาแลนะอีดใหญ่นะเฉพาะอีดใหญ่ อ่า มีอะไรอีกมัน
แพร่กษาชัดเจนครับ
แพ้กัน
ละหมาดคนเดียวที่บ้านได้ไหมคะ
ได้ก็อยู่คนเดียวที่ไหนแล้วมาได้กัดอีกตรงสองข้าง นะยูโรนใช่ไหม
ไม่ใช่
เออ
บ้านป่าชัดเจนครับ บางซีดบางซีด
ซิดนะ
กีบหมูชัดเจนครับผม บางบัวทองชัดเจน
ครับบางบัวคองนะก็ผมพูดตามอามัดนะครับก็ฝากไว้ในกุรบันนะครับเรายังมีชิ้นปลามันที่คงเหลืออยู่แล้วก็อมรอกับอบูเตาอัมก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าโควิดผ่านไปเรียบร้อยก็ยี่สิบสองพฤศจิกายี่สิบสองธันวานะครับข้ามปี นะเราก็จะไปด้วยกันแล้วก็ส่วนใครที่ท้องผูกนะครับไม่ถ่ายก็สั่งมาได้นะครับโยเกิร์ตนะรสเด็ดนะจากอโฮม
อ๋อ
อโฮมคนก็ถามว่ามันอะไรเนี่ยอโฮมเนี่ยนะอโฮมหมายความว่าออ่างในบ้านนี้นะ
สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์
เป็นเป็นเครื่องหมายอทั้งหมดผมจะตั้งชื่อลูกทั้งหมดด้วยคำว่าออ่าง ผมอานัสนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งอานัสนะแฝดพี่ชื่ออานันต์ คนน้องชื่ออานิสอทั้งหมดเห็นไหม อานันต์อานิสลูกสาวชื่ออาวัสดาอินติซอสอาวัสดา อามัดซิบตีชื่ออธิคมอับดุลมุอตีชื่ออนุจิต และก็มนุษย์ นุชฮวยนะชื่ออันอานันดา นะนุชอิดายะอนัดดาพอมาหลานก็ รีมาชื่ออออะไร ทั้งๆสิอวราอหมดนะลูกแฝดก็ชื่ออนะไอ อ่า ชื่ออะไร
อัสเด
รออีฟชื่ออะไร
อัสเด
อัคเดชอะไรไม่รู้อ่าก็
อัสเดช
ว่าว่ากันไปนะครับก็เป็นบรรยากาศคุยกันสบายๆนะครับส่งท้ายรอมฎอน
อัสเด
กับขอดุอาให้ขอเลยนะครับให้เราได้มีสัมผัสรอมฎอนปีหน้าในก็อย่างเดิมก็อาจารย์อนัทก็อยู่นี่แหละปีนี้ก็ตกงานนะครับก็ อาศัยอยู่กับอันนี้แหละนะก็บริการของที่ใครจะต้องการใช้บริการก็ สั่งได้นะครับนะโยเกิร์ตนะมีหลายรสมีสตรอเบอรี่มีรสอะไร ฮะ พีช เสาวรส กินแล้วไม่ต้องห่วงนะสุขภาพดีดูผมใช่ไหม
เออ
ท้องเทิงดีขึ้น
อเหมือนกัน
ออกเหมือนกันยีโรนบอก
อ๋ออ๋อเหมือนกันออะไรเนี่ย
อาเรียม
อาเรียม <laughs> อะไรแล้วตกลงนครว่าไงเนี่ยเออยังไม่เห็นรายงานมาเลย นะ
อาเรียม
อาเรียมนะ โอเคนะครับก็คงจะฝากเอาไว้แค่นี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับก็ผมดีใจนะครับที่ เราท่านทั้งหลายก็ยังให้ความรักกันมีอะไรก็บอกกันนะครับให้ผมช่วยเหลืออะไรนะมีงานอะไรอยากจะให้ไปดูออะไรก็ยินดี นะครับนะมันก็อยู่กันแบบนี้แหละเพราะพวกเราพวกโต๊ะครัวนะ อยู่อาจารย์มาดูอให้หน่อยแล้วก็ว่ากันไปนะถ้าว่างแล้วเจอกัน นะครับก็คงจะฝากไว้เพียงแค่นี้สิ่งที่ผมพูดแล้วนะครับมันผิดพลาดประการใดขอมาอัพไว้ด้วยและโดยเฉพาะส่งท้ายรอมฎอนนี้ก็เกินเลยอะไรก็มาอัพกันรอเฮดดันบาเตนนะครับก็ขอให้ทุกท่าน นะมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะเป็นเบาที่ดีสำหรับพระองค์นะครับแล้วก็ได้สัมผัสรอมฎอนปีต่อๆไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์